2แล้ว นี่วันนี้จัดเต็มมากเลยเพราะว่าวันโคตรหนาว เพราะว่าคิดว่าอากาศแค่ประมาณ10กว่าองศาเนี่ย12องศาไม่เท่าไหร่นะผลปรากฏว่า พอเอาจริงมันก็หนาวเหมือนกันนะ วันนี้ก็เลยจัดเต็มเลยดู นี่พี่เซก็เลยพลอยใส่ไปด้วยเลย ใส่แบบจัดเต็ม ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเพราะว่า มันจัดเต็มเกินไป เดี๋ยวจะเอาออกบางตัวแล้วเพราะว่าร้อนจัดเนี่ยดูดิ หนาเลย ตอนนี้ก็น่าจะไม่เมื่อเช้าดูประมาณ5 องศาแต่ว่าดูแล้วพอตอนกลางวันมันก็จะตกประมาณ15นะคะตอนนี้ก็ ร้อนละเพราะว่าใส่มาหนาไป ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาออกนี่ชุดนี้ อันนี้สีแดง วันนี้ก็ plan ก็น่าจะไปหาอะไรกินแล้วก็ไปช้อปปิ้งเพราะว่ามัน shutdown เนอะทุกอย่างมันก็ไม่ได้เปิดเลยนะคะก็น่าจะเน้น ไปช้อปปิ้งของถูกมากเลยที่นี่ก็มีหลายอย่างเลยที่เมืองไทยขายโคตรแพงแต่ว่าที่นี่ขายถูกๆนะคะ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเหมือนเดิมเป็น Union Station ก็คือที่บอกเมื่อวานเหมือนหัวลำโพงบ้านเราเนอะ แล้วก็จะเดินไปที่นั่นทุกวัน เพราะว่า ออกมา เดินไปประมาณ5 นาทีก็ถึง นะคะแล้วก็ค่อยต่อรถไปที่อื่น วันนี้ไม่น่าจะมี plan อะไรมากน่าจะไปเดินเดินเดินถ่ายรูปช้อปปิ้งประมาณนี้นะคะโอเค ทักทายช่วงเช้า ตอนนี้โหดมากเลยนะเพราะอะไรรู้ป่าวเพราะว่าเวลานะกับประเทศไทยต่างกันเยอะมากพอครูตื่นนะทีมครูก็หลับแล้วไม่ใช่พูดผิดพอครูตื่นนะทีมครูก็จบกลับบ้านแล้วนะก็เรียกว่า งานเงินอะไรทุกอย่างฝากทีมได้เลยนะคะเพราะว่า เวลามัน ไม่ได้จริงๆอะตื่นมาทุกคนก็6 โมงแล้วอะนะคะโอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย